กว่า หนึ่งร้อย ปีที่ DEWALT ร่วมขับเคลื่อนวงการก่อสร้าง และเคียงข้างสร้างความมั่นใจให้ช่างมืออาชีพ ด้วยเครื่องมือช่างคุณภาพระดับโลก แกร่ง ทน ทันสมัย ช่วยให้ทุกงานสำเร็จตามเป้าหมาย และฝากไว้ซึ่งผลงานที่น่าภาคภูมิใจ วันนี้ DEWALT ยังคงเดินหน้าพัฒนาเครื่องมือช่าง และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าอย่างไม่หยุดยั้ง
บริษัทจงรักปั้นจันเสาเข็มครับก็คือเป็น generation ที่สองเราก็คือรับช่วงต่อมาจากพ่อจงรัก ซึ่งนะครับเราก็ทำเกี่ยวกับปั้นจันเกี่ยวกับงานก่อสร้างแล้วก็งานเสาเข็มครับ ปั้นจันเนี่ยเราไม่ได้ตอกอยู่บนพื้นอย่างเดียวเราสามารถเอาปั้นจันที่หนักๆ สี่สิบห้าสิบ ตันเนี่ยไปตอกในน้ำได้ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าโป๊ะเหล็กอ่า ในระหว่างกระบวนการสร้างโป๊ะเหล็กของเราเนี่ยเพื่อเอาไปใช้กับหน้างานใหม่เนี่ย เราเจอปัญหาตรงที่ว่าเราไม่สามารถตัดท่อให้ตรงได้นะครับตอนนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าจะทำอย่างไรที่จะตัดท่อให้ได้ตรงเร็วและไม่เกิดประกายไฟอันเนื่องมาจากว่ามันต้องเข้าไปตัดในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อับอากาศรวมไปถึงเอ่อเป็นจุดที่ไม่สามารถเอาปลั๊กไฟเข้าไปได้เพราะมันจะเกิดอันตรายในระหว่างการกินข้าวมื้อเย็นที่เราคุยกับพ่ออยู่พ่อเขาก็บอกว่าเขาเจอปัญหาแบบนี้มันไม่มีเครื่องมือตัวไหนเลยที่จะเข้าไปแก้ปัญหาณจุดจุดนั้นได้พ่อเขาก็ปรึกษากับผมว่าทำยังไงดีแต่เราก็เลือกที่จะเอ่อโอเครับฟังแล้วเราก็รับโจทย์มาคือพ่อก็จะมีโจทย์ปัญหาเต็มไปหมดเลยแต่ละวันแต่ละวันแต่วันเราก็รับมารับมาทีนี้พอพอเราใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเราหาข้อมูลเราก็เลยมาเจอกับสิ่งที่เป็นเลื่อยสายพานนี่แหละตัวหนึ่งก็น่าจะ เจ็ดแปดพัน นะครับมันก็เลยกลายว่าพ่อก็เลยว่าเอ้ยมันแพงไปนะ เขาก็เลยว่าเออเอาไว้ก่อนพอเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กคนงานต้องเข้าไปทำงานเด็กคนงานเขาก็ยังทำไม่ได้เพราะมันอยู่ในจุดที่มันยังมันมันต้องการการแก้ปัญหาให้ให้ให้ได้เพราะมันไม่สามารถทำด้วยเงื่อนไขอื่นได้เลยสุดท้ายแล้วเราก็เลยเลือกที่จะโอเคเช้านั้นไปบอกพ่อพ่อ คนละครึ่งแล้วก็เลยกลายว่าโอเคพ่อก็เลยอนุมัติให้ซื้อมาครับก็นั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่มีแบรนด์ DEWALT เข้ามาในบ้านครับ
ผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับก็คือ อยู่ชัยนาทผมเองอะเรียนจบช่างไฟฟ้ามาแต่ตอนแรกอะคือยังไม่ได้ไม่ได้มารับเหมาด้านนี้นะครับก็ไปเป็นลูกน้องร้านแอร์ตอนแรกเลยนะยังยังทำแอร์ไม่เป็นก็เดินสายไฟเมน เพื่อติดเบรกเกอร์ติดอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมาเริ่มเหมือนปั้นและเริ่มสอน เริ่มสอนงานแอร์ก็ล้างก่อนเลยเพราะว่าล้างได้ปุ๊บแอร์ก็ต้องมีการติดตั้งเพราะว่ามันจะมีทั้งงานติดตั้งงานซ่อมพอเราเริ่มติดตั้งเนี่ย การใช้พวกเครื่องมือจะเยอะขึ้นแหละต้องมีการเจาะปูนและใช้สว่านโรตารี่สว่านไขควง เราเริ่มทำคล่องแล้วใช่ป่ะเราก็ต้อง ต่อไปเราก็เหมือนอยากจะเป็นเจ้าของกิจการใช่ป่ะล่ะทีนี้เราก็ต้องลงทุนไง <laughs> ลงทุนเครื่องมือนี่แหละ ตอนแรกเลยถ้าเกิดออกมารับเองอะ ในงานแอร์มันก็ต้องคิดในเรื่องงานล้าง งานล้างที่ผมต้องมีก็คือปั๊ม แล้วก็ซื้อโบเป่า แล้วทีนี้ผมก็ <laughs> ก็เหมือนกำลังตัดสินใจแหละจะเอายี่ห้ออะไรดี แล้วผมก็ไปเจอ DEWALT นี่แหละ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เป็นตัวสาย ไปเห็นสเปคว่าเอ้ยมันแปดร้อยวัตต์กำลังมันสูงมันแล้วมันก็ปรับระดับได้หกระดับ มันก็น่าจะแรง ก็ลองซื้อมาเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้รู้จักแบรนด์นะ แต่ลองซื้อมาก่อน ตอนนั้นผมก็ยังไม่มีความรู้ไง แต่เราเราเลือกเพราะว่าเหมือนเราเห็นอันนี้เอ้ยเราถูกใจเรื่องดีไซน์เราก็มันก็เป็นตัวเลือกแรกๆแล้วไง
ผมเปิดอู่พ่นกันสนิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับมาในการซ่อมบำรุงช่วงล่าง คือช่วงนั้นนะครับ คนที่เปิดอู่เขาจะต้องใช้บล็อกลมเป็นหลัก ปัญหาอย่างแรกเลยคือสายลม ทีพี่ลากสายลมมาเดินอ้อมมาถอดล้อฝั่งนี้ พอจะมาถอดอีกล้อนึงพี่ก็ต้องเดินอ้อมกลับมาฝั่งนี้เพื่อที่ว่าสายลมมันจะไม่พับ อีกหนึ่งอย่างเลยคือลมแรงดันลมบล็อกลมเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ว่าถ้าแรงดันในถังตกปุ๊บบล็อกลมมันจะไม่แรง ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เล็งยังไม่ได้เล็งหานะ แต่พอดีว่าอ่าน้องเนี่ยลุงน้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะพี่ยุคนี้มันหมดยุคของบล็อกลมแล้วแล้วจะไปใช้อะไรเขาบอกว่าใช้บล็อกไฟฟ้า ผมก็เลยเข้าไปหาข้อมูล เข้าไปหาข้อมูลไปดูมาหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ยี่ห้อนะอ่าแล้วเราก็มาดูถึง DEWALT พอมาดูถึง DEWALT คือราคาจับต้องง่ายอ่าข้อแตกต่างอย่างแรกเลยคือโอ้โหแรงเหนือความคาดหมาย คือผมไม่คิดว่าบล็อกขนาดไฟใช้ไฟแค่ ยี่สิบ โวลต์จะสามารถสร้างแรงบิดแรงคลายน็อตออกได้ดีขนาดนี้ ผมก็เลยเฮ้ยมันอตอบโจทย์เราที่ตรงนี้
ด้วยความที่เราไม่มีคนรู้จักอะพี่ แล้วมันก็ไม่มีลูกค้า ผมก็เริ่มมาคิดแล้วว่าเราจะจะทำยังไงใช่ไหมผมก็เป็นเป็นช่างไฟไงทีนี้ผมก็มาเริ่มเดินไฟนี่แหละ เราก็เริ่มมาคิดแล้วเฮ้ยเราต้องซื้อเองแล้ว ตอนนั้นนะแถวบ้านอะมันก็เป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ไฟพวกอะไรอย่างนี้แหละ ผมก็ไปลองถามเขาว่าพี่ยี่ห้ออะไรดี เขาก็แบบแนะนำแบบ DEWALT อะไรแบบเนี้ย เราก็เหมือนใช้ใช้ DEWALT อยู่แล้วอะด้วยความที่เราก็จะเหมือนสร้างสร้างตัวตนด้วยไง เพื่อให้มันเป็นเป็นความโดดเด่นและความน่าเชื่อถือ ผมก็ต้องซื้อเครื่องมือเพิ่ม ก็ต้องมีโรตารี่เพื่อแยกเพื่อเจาะรูอะไรประมาณนี้ เขาก็แนะนำมาเป็นโรตารี่ไร้สายของ DEWALT ดี ซี เอช หนึ่งสามสามอะตอนนั้นคือมันตัวตัวจบเลยตัวคุ้มค่าเลย งานงานผมเร็วขึ้นอะคือมันมีความแตกต่างเลยนะ ผมก็เริ่มเอาแล้วเราจะเริ่มลงทุนแล้วว่ามันมีอะไรบ้างทีนี้ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มว่าเอ้ยไอ้ DEWALT เนี่ยเครื่องมือไร้สายมีอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดผมจะซื้อเครื่องมือเพิ่มอ่ะผมก็ต้องมีงบที่จะซื้อเพิ่มใช่ไหมทีนี้ผมก็ เริ่มมาศึกษาเรื่อง TikTok แหละ <laughs> คือที่ที่ทำอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยที่ที่ผมได้อ่ะ มันมันได้โชว์ผลงานเพื่อเป็นความน่าเชื่อถือ และก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน นี่แหละมันมันจะควบคู่กัน แล้วแบบฝีมือดีเครื่องมือดีอันเนี้ย ลูกค้าเขาเป็นตัวเลือกแรกๆแหละที่จะแบบเลือกผมอะ
เราเริ่มประทับใจในผลิตภัณฑ์สินค้าของเขาแล้วล่ะ ผมก็เริ่มมองหาได้ว่าเราต้องมีสว่านอีกสักตัวหนึ่งนะ ก็ไปสั่งสว่านมาอีกหนึ่งตัว แล้วบางทีผมทำพ่นกันสนิมใช่ไหมมันจะมีปัญหาของเรื่องน้ำแฉะพื้นอยู่ตลอดผมก็ไม่ต้องคอยระวังว่าไฟจะดูดผมไหมอันนี้คือข้อดีของสว่านของ DEWALT แล้วอีกหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้รู้สึกว่าว้าวมากเลยคือ แรงบิด เขาให้แรงบิดที่มากกว่าสว่านไฟฟ้าบางรุ่นด้วย ก็คือว่างานในในงานที่ผมเจอนะครับก็คือว่าจะเป็นลูกค้า เขามาให้เปลี่ยนอะไรที่ว่ามันเกิดจากการเป็นสนิมมันจะคายไม่ออกถ้าเราไม่ใช้ อุปกรณ์บล็อกกระแทกของ DEWALT เนี่ยผมรับรองได้เลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก แล้วอีกหนึ่งอย่างเลยนะคือประสิทธิภาพ หลังๆเลยคือ DEWALT ต้องบอกว่า เขาพัฒนาเครื่องมือเขาได้ สุดยอดมากคือเหมือนก้าวกระโดดอะ
ปั้นจันเนี่ยเวลาทำการประกอบมันคือการเอาเหล็กเป็นชิ้นๆมาประกอบกันให้กลายเป็นโครงขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นเครื่องตอกเสาเข็ม ปั้นจันเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีเขาเรียกว่าบล็อกขันกระแทกนะครับก็คือ ดี ซี เอฟ แปดสี่เก้า คือจากแทนที่ใช้คนขันและเปลี่ยนมาเป็นเครื่องขัน คนงานทุกคน happy เพราะมันคือการที่ขันปั้นจันแล้วแข็งแรงด้วยความที่เราคิดบวกเราก็อยากหาวิธีแก้ปัญหาโดยได้โดยที่เราไม่ไม่ไม่ปล่อยปละละเลยเราจึงเลือกที่จะตัดสินใจ ลงทุนซื้อเครื่องมือคือถ้าเราซื้อแค่อย่างสองอย่างมันก็แก้ได้แค่หนึ่งถึงสองอย่างดังนั้น DEWALT ขายอะไรผมก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจว่าซื้อมันทั้งหมดเลยแต่พอตั้งแต่ใช้ DEWALT มาทุกปัญหาที่เราเจอ เราแค่เลือกหยิบเครื่องมือไปใช้แล้วตั้งค่าให้ถูกต้อง ทุกอย่างจบปัญหาได้นี่คือความประทับใจที่ทำให้เราตัดสินใจแล้วว่านี่แหละแฟนของฉันเอง
ทาง DEWALT ก็มีการบริการหลังการขายที่ดีครับ เพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันแล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย อันนี้คือโคตรดี <laughs> ใช่ครับ และคือรับประกันสามปีอ่ะมันมันมันคุ้มไง คุ้มกับเงินที่เราลงทุนไปตรงนั้นอยู่แล้วครับ
เพราะเราเจ็บปวดมาจากหลายแบรนด์หลายยี่ห้อจนวันหนึ่งการทำงานเราหนักมากจริงๆเราก็เลยอ่ะลองดูว่า ส่งไปซ่อมซิส่งไปเคลมซิทำยังไงสุดท้ายปรากฏส่งตัวใหม่มาให้เลยเราก็เฮ้ยตกใจครับตกใจตกใจมากตั้งแต่ครั้งนั้นมันก็เลยทำให้เราว่าเอ๊ะบริษัทนี้ใจถึงดีนะตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยมั่นใจว่าแบรนด์นี้แหละที่จะอยู่คู่กับโรงงานเรา
ก็คือว่าเราซื้อมาแล้วเรามั่นใจได้ว่าเขาไม่ทิ้งเราอนาคตถ้า DEWALT รักษามาตรฐานแบบนี้คือยังคบได้กันอีกยาวอยู่กันอีกยาวๆเลย ผมอยู่ใน พื้นที่แบบเนี้ยที่ว่ามันเหมือนดูไปแล้วโอ้โหผู้คนไม่มีเลยแต่ผมมีงานจากไหน มันก็ เหมือนกับเครื่องมือ DEWALT ครับถ้าสินค้าดีมีคุณภาพผู้ใช้เมื่อใช้ไปแล้วเขาจะต้องนำ ไปบอกต่อสมมุติว่ามีเพื่อนมาถามเฮ้ยจะใช้รุ่นอะไรดีวะ เราก็ต้องบอกไปว่านี่เลย DEWALT เลยดีที่สุดแล้ว
เพราะทุกวันนี้มันมีคนมาถามผมเยอะ คือผมก็จะสอนแบบว่าถ้าเกิดเราใช้อะไรที่มันมีคุณภาพดีอะเราก็จะอยู่กับมันได้ยาว คือตอนหลายคนอะผมมาโดนดูถูกเยอะนะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมึงก็เจ๊งลงทุนเยอะนู่นนี่นั่นอะ แต่ทุกวันเนี้ย <laughs> มันไม่ใช่ไงคือผม เติบโตขึ้นมาได้ เพราะว่า ตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็เครื่องมือที่แบบว่าทำให้เราโตขึ้นมาได้ครับ
ในการโตไปด้วยกันผมมองว่าความเชื่อมั่นที่เรามีให้กับแบรนด์และแบรนด์สามารถตอบสนองความเชื่อมั่นนั้นให้กับเราได้ ผมมองว่านี่คือเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่บริษัทอื่น ค่ายอื่นหรือยี่ห้ออื่นให้เราไม่ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นและมั่นใจครับ